คำเตือน มิติที่ หก ศุกร์สยองขวัญ เป็นรายการที่มีบรรยากาศน่ากลัว แต่เป็นมิตรกับท่านผู้ชมเป็นอย่างมาก โดยเนื้อหาที่นำเสนอนั้นไม่เหมาะกับเยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบสาม ปี หรือผู้ที่มีวุฒิภาวะต่ำ หากท่านอยู่ในกลุ่มผู้ชมดังกล่าว มิติที่ หก ขอความกรุณาให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม บนโลกออนไลน์นั้น มีเรื่องเล่าน่ากลัวมากมาย และหลายๆเรื่องนั้น มักจะมีการพูดถึงการได้เผชิญหน้ากับสิ่งที่เราไม่เข้าใจ มิติที่ หก ศุกร์สยองขวัญ กับเรื่องราวเบาๆ ในวันศุกร์สะดวกสัปดาห์นี้ เราจะขอนำท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวตำนาน การเผชิญหน้ากับคนลึกลับกลุ่มหนึ่ง ที่สามารถใช้พลังจิต บังคับให้เราต้องเปิดประตูบ้าน เพื่อนำพวกเขาเข้ามาทำอะไรบางอย่าง โดยไม่รู้ว่า แท้ที่จริงแล้ว มันคืออะไรกันแน่โดยก่อนที่เราจะไปดูที่มาของเรื่องราวนี้ มิติที่ หก จะขอเล่าตำนานของพวกเขา ที่ได้มีการบอกเล่าต่อๆกันมา ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันก่อน โดยเรื่องราวมีอยู่ว่า พวกนัยน์ตาสีดำ หรือ Black Eyed People ที่บางครั้งก็ถูกเรียกว่า พวกเด็กนัยน์ตาสีดำ หรือเด็กตาดำ Black Eyed Children หรือ Black Eyed Kids หรือเรียกย่อๆว่า BEK หรือ Beck ส่วนมากจะเป็นพวกวัยรุ่นและเด็กๆ โดยพวกเขาล้วนมีลูกในตา ม่านตา และส่วนที่น่าจะเป็นสีขาวนั้น เป็นสีดำสนิททั้งหมด และในบางครั้งนั้น ก็มีรายงานว่า ผิวหนังของพวกเขานั้นเป็นสีฟ้าซีดๆเหมือนกับศพ โดยผู้คนที่ได้เผชิญหน้ากับพวกนัยน์ตาสีดำนั้น มักจะได้สัมผัสกับประสบการณ์เหนือธรรมชาติอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ล้วนแล้วแต่ส่อถึงความเป็นอันตราย ที่ไม่สามารถจะอธิบายได้ว่ามันคืออะไร มีบ่อยครั้งที่ผู้คนจะพบเหล่าเด็กตาสีดำพวกนี้ กำลังเล่นเกมอะไรสักอย่าง พร้อมๆกับร้องเพลงสำหรับเด็กที่ชื่อว่า คุณลุงขายาว หรือ Old Man Long Legs ไม่ก็เพลง A Man in Our Town ที่มีท่อนหนึ่งร้องว่า เขากระโดดเข้าไปในพุ่มไม้หนาม พวกเด็กตาดำนี้ มักจะอาศัยอยู่ในพื้นที่รกร้างที่ถูกทอดทิ้ง ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่แล้ว และในบางครั้งก็มีข่าวลือว่า พวกเขามักจะปรากฏตัวขึ้นที่หน้าประตูบ้านของเรา บ้างก็มาคนเดียว บางทีก็มาเป็นคู่ ด้วยใบหน้าและท่าทางที่ดูมาดมั่นผิดผู้คนทั่วไป ซึ่งเด็กๆพวกนี้มักแสดงอาการก้มหน้า ซ่อนดวงตาสีดำสนิทของพวกเขาเอาไว้ ราวกับว่าพวกเขาเป็นคนขี้อาย แต่น้ำเสียงของเขานั้นกลับฟังดูเกินอายุ โดยน้ำเสียงและสำนวนภาษาการพูดจาที่ดูเป็นผู้ใหญ่จนเกินตัวของพวกเขานั้น มักจะพูดหว่านล้อมเหยื่อให้ช่วยนำพวกเขาเข้าไปในบ้าน เพื่อจะขอใช้โทรศัพท์ หรือไม่ก็เพื่อจะขอหลบภัยอันตรายอะไรบางอย่าง ที่พวกเขาไม่ได้ระบุให้เรารู้ และจะมีบางกรณี ที่เวลาคนในบ้านมองออกมานอกหน้าต่าง แล้วไปเห็นพวกเขากำลังเล่นอยู่ข้างนอก พวกเขาก็จะหยุดกิจกรรมนั้นทันที แล้วก็หันจ้องมองมา ไม่ก็พยายามหลอกล่อเรา ด้วยการพูดจาหว่านล้อม ขอให้เราเปิดประตูพาพวกเขาเข้าไปในบ้านอีกด้วย มีหลายครั้งที่ผู้คนหลงเชื่อทำตาม ทั้งๆที่เหตุผลของพวกเด็กตาดำนั้น มันก็ดูจะไม่เป็นเหตุเป็นผลเอาเสียเลย นั่นก็เป็นเพราะว่า สายตาของเหยื่อได้จ้องมองไปที่ดวงตาคู่สีดำสนิทจากพวกเขาไปแล้วนั่นเอง โดยถ้าเรายังไม่ยอมทำตามที่พวกเด็กตาดำขอ พวกเขาก็จะเริ่มแสดงทีท่าเกรี้ยวกราด และจ้องเขม็งมาที่เรา เพื่อบังคับให้เราทำตามคำขอของพวกเขาให้ได้ โดยมีบางคนได้บอกเล่าว่า สิ่งที่พวกเด็กตาดำเหล่านี้กำลังทำอยู่นั้นก็คือ การพยายามใช้พลังจิตควบคุมจิตใจของเราอยู่นั่นเอง โดยที่มาของพวกเบคหรือเด็กตาสีดำนั้น ไม่ได้มีการบันทึกเอาไว้เลยว่าพวกเขาคือใคร มีต้นกำเนิดมาจากไหน ซึ่งก็มีบางคนเข้าใจว่า พวกเขานั้นก็คือ เหล่าดวงวิญญาณของเด็กๆที่เคยหายตัวไป หรือไม่ก็ถูกฆ่าตาย และเข้าใจว่าพวกเขานั้นก็คือลางร้ายแห่งโรคภัย ที่เข้ามาเพื่อพิพากษาพวกเรา ซึ่งก็มีบางกรณี ที่พวกเด็กๆเหล่านั้น จะชักชวนให้เราเข้าร่วมเป็นพวกเด็กตาดำด้วย ซึ่งพวกเขาจะทำแบบนั้นก็ต่อเมื่อ พวกเขาสามารถเข้ามาในบ้านหรือในรถของเราได้สำเร็จ ซึ่งมันก็ทำให้เรานึกถึงตำนานเกี่ยวกับพวกแวมไพร์หรือผีดูดเลือด แต่เด็กตาดำจะไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยถ้าเราสามารถปฏิเสธความต้องการแรกของพวกเด็กตาดำได้ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีรายงานว่า พวกเด็กตาดำจะทำร้ายเราจนถึงขั้นเสียชีวิตเพียงเพราะว่าเราปฏิเสธคำขอของพวกเขาแต่อย่างใด เรื่องราวของเด็กนัยน์ตาสีดำนั้น เป็นเรื่องราวที่ถูกเล่าต่อกันมาอย่างมากมายในโลกอินเทอร์เน็ต โดยเริ่มต้นจากกลุ่มข่าวเล็กๆในช่วงปี เก้าสิบ และได้มีเรื่องเล่าขานแยกย่อยออกมาเป็นกรณีต่างๆมากมาย จนเริ่มจะบานปลายกลายเป็นตำนานแพร่หลายไปในหลายๆประเทศ ถึงขั้นไม่เว้นแม้แต่ในบ้านเรา ที่เคยมีหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ ก็ได้เคยเอาข่าวนี้มานำเสนอ จนเป็นที่พูดถึงกันเป็นวงกว้างว่า แท้ที่จริงแล้วเรื่องราวของเด็กตาดำนั้นมันเป็นเรื่องจริงแน่ๆหรือเปล่า โดยต้นกำเนิดเรื่องราวที่แท้จริงนั้น เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เมื่อนักเขียนและผู้รายงานข่าวของหนังสือพิมพ์รายวันประจำเมืองเอบิลีนในรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาที่ชื่อว่าไบรอัน บีเทลได้โพสต์เรื่องยาวเรื่องหนึ่งเอาไว้ในกลุ่มข่าวของ Usenet ชื่อกลุ่มว่า Alternate Folklore Ghost Stories ที่เล่าเรื่องราวที่เขาได้เคยพบเมื่อสองปีก่อนของสมัยนั้น โดยระบุว่าสิ่งที่เขาได้พบนั้นก็คือ เด็กตาดำสองคน ได้เดินเข้ามาขอขึ้นรถ ช่วงที่เขาจอดรถอยู่หน้าโรงหนังแห่งหนึ่งในเมืองเอบิลีน ในรัฐเท็กซัสนั่นเอง และต่อมาในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ไบรอัน บีเทลก็ได้กลับมาเข้ากลุ่ม ไอ อาร์ ซี และนำเรื่องราวคล้ายๆกันนี้ไปโพสต์ลงในแชท โดยคราวนี้มีเนื้อเรื่องพูดถึงการพบกับเด็กชายหญิงตาสีดำในพอร์ตแลนด์โอเรกอนในช่วงปีนั้น และอีกสามปีต่อมาในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน คริสต์ศักราช สองพันหนึ่ง ก็ได้มี user ชื่อ Harvest Win ได้ตอบกลับโพสต์ดังกล่าวด้วยการเล่าเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันในพอร์ตแลนด์ปี สองพัน อีกด้วย โดยเรื่องราวในตอนนั้นก็ไม่ได้เป็นที่แพร่หลายมากมายสักเท่าไหร่ แต่เรื่องราวของเด็กตาสีดำนี้เริ่มโด่งดังจนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมาก็เพราะว่าในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน คริสต์ศักราช สองพันสี่ ได้มีผู้เปิดกระทู้ลงในเว็บกระดานข่าว Democratic Underground เล่าเรื่องราวในหัวข้อว่าเด็กปีศาจ ที่นำมาจากเว็บไซต์ ghost dot org ซึ่งเรื่องราวนี้มันก็คือเรื่องราวเดียวกันกับที่ไบรอัน บิเทลได้เคยเขียนเอาไว้มาก่อนนั่นเอง โดยในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมคริสต์ศักราช สองพันสี่ ลิงก์ของโพสต์นี้ก็ได้ถูกนำไปโพสต์ไว้ที่เว็บบอร์ด Paranormal Subforums จนมีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายกว่า ยี่สิบเก้า หน้า และก็ได้ถูกนำไปโพสต์ในกระดานข่าวของเว็บไซต์ Snopes เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนคริสต์ศักราช สองพันห้า จนเกิดการวิเคราะห์เรื่องราวนี้กันอย่างมากมายไปต่างๆ นานา และในช่วงเดือนพฤศจิกายนคริสต์ศักราช สองพันสี่ ก็ได้มีผู้ใช้ชื่อว่าที อ้างว่าเป็นผู้หญิงอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งชื่อทีดังกล่าว น่าจะหมายถึงที ในลัทธิประตูสู่สวรรค์ Heaven's Gate ที่มิติที่ หก ได้เคยนำเสนอมาก่อน โดยเธอได้โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับเด็กตาดำไว้อีกแนว ที่เว็บไซต์ about dot com ในหมวดเรื่องน่ากลัว ในปีคริสต์ศักราช สองพันแปด ก็มีเว็บไซต์ข่าวทางเลือกชื่อว่า renzi dot com โดยเท็ดทเวตเมเยอร์ ได้เขียนเรื่องราวการพบเห็นเด็กตาดำออกมาอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเรื่องคราวนี้ก็ไม่ได้เหมือนกับต้นฉบับของคนอื่นๆ ราวกับว่าเขาเป็นอีกคนที่ได้เคยพบเจอเด็กตาดำจริงๆมาแล้ว ซึ่งต่อมาก็ได้เกิดเรื่องราวเกี่ยวกับการพบเด็กตาดำมาโพสต์ลงอินเทอร์เน็ตกันอีกมากมาย โดยมันได้ถูกรวบรวมไว้บนเว็บบล็อกแนวสยองขวัญทั่วสหรัฐอเมริกา และในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบสาม รายการ Weekly Strange ของ เอ็ม เอส เอ็น ก็ได้ทำสารคดีสั้นๆเกี่ยวกับเด็กตาดำออกมา โดยปัจจุบันเราก็ยังสามารถหาชมสารคดีเรื่องนี้ได้บนเว็บไซต์ vimeo dot com ซึ่งในเดือนพฤษภาคมปีเดียวกัน เว็บไซต์ Reddit ก็ได้มีผู้โพสต์เรื่องราวที่เขาได้พบเจอกับเด็กตาดำอีกครั้ง จนในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบสี่ ก็ได้มีผู้สร้างเว็บไซต์เพื่อรวบรวมรายงานการพบเด็กตาดำขึ้นมา โดยในวันที่ หก สิงหาคมคริสต์ศักราช สองพันแปด นั้น เรื่องราวของเด็กตาดำที่มิติที่ หก ได้นำมาเล่าตอนต้นเรื่อง ก็ได้ถูกโพสต์ไว้ที่เว็บไซต์ Creepypasta โดยเรื่องนี้ก็ได้คะแนนความน่าสนใจค่อนข้างสูงมาก จนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนคริสต์ศักราช สองพันสิบเอ็ด ก็ได้เริ่มมีเรื่องราวที่ถูกเขียนขึ้นมาใหม่ เกี่ยวกับเด็กตาดำบนเว็บไซต์ Creepypasta Wikia คราวนี้ก็ได้พูดถึงการพบกับพวกเขาในเขตแคนซัส โดยเรื่องราวของเด็กตาดำนี้ ก็ได้ถูกนักสร้างหนังสมัครเล่นที่ชื่อว่า แมตต์ แมชเชน นำมาสร้างเป็นภาพยนตร์หนังสั้นความยาว สิบห้า นาที โดยใช้ชื่อเรื่องว่า The Black Eyed Children และในปี สองพันสิบสอง ก็ได้มีภาพยนตร์เรื่อง Sunshine Girl and the Hunt for Black Eyed Kids ที่กำกับโดยนิโคลัส เจ ฮาเกน โดยมันได้ถูกฉายในโรงภาพยนตร์คิกกินส์ในแวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดา เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมคริสต์ศักราช สองพันสิบสอง และในปี สองพันสิบห้า ก็มีภาพยนตร์อินดี้ออกมาอีกเรื่องหนึ่งชื่อว่า Black Eyed Children ตอน Let Me In ออกมาให้ชมอีกด้วย โดยในวันที่ สิบ มิถุนายนคริสต์ศักราช สองพันสิบสาม นั้น ได้มีงานเขียนของนักเขียนเรื่องราวสยองขวัญชื่อลีบริกลีย์ ออกเผยแพร่บนเว็บบล็อกแนวสยองขวัญที่เกี่ยวข้องกับย่านแคนน็อกเชสในสแตนฟอร์ดเชียร์ประเทศอังกฤษ โดยเขาได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับคุณอาของเขา ที่ได้เผชิญหน้ากับเด็กตาดำ ที่ป่าของคืนหนึ่งในช่วงหน้าร้อนของปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง โดยในบล็อกนั้นได้มีการเพิ่มเติมลิงก์วิดีโอที่สัมภาษณ์เขาเอาไว้ด้วย ซึ่งตัวของลีนั้นก็ได้นำเสนอตัวเองเอาไว้ในฐานะนักสืบเรื่องราวสยองขวัญ ที่นอกจากจะพูดถึงเด็กตาดำแล้ว เขาก็ยังพูดถึงรายงานการพบ ยู เอฟ โอ และมนุษย์ต่างดาว หรือพวกอมนุษย์ในตำนานอีกด้วย แต่การเล่าเรื่องมันก็ต้องมีการพิสูจน์ เพราะในเดือนเมษายนคริสต์ศักราช สองพันสิบสาม เรื่องราวของเด็กตาดำนั้น ได้ถูกเว็บไซต์ Snopes ที่เป็นเว็บไซต์แนวแฉความจริงบนโลกออนไลน์ ได้ออกมาระบุว่า ตำนานของเด็กตาดำนั้น ก็เป็นหนึ่งในเรื่องราวหลอกลวงที่ถูกนำมาเล่ากันมากมาย โดยไม่มีใครสามารถระบุหลักฐานได้ว่ามีเรื่องไหนที่เคยเกิดขึ้นจริงเลยสักครั้ง โดยเว็บไซต์แห่งนี้ได้ย้อนกลับไปดูเรื่องราวที่เคยถูกโพสต์ไว้ในอดีต ไล่ย้อนไปจนถึงโพสต์แรกที่ถูกโพสต์โดยไบรอัน บิเทล ซึ่งสุดท้ายก็พบว่า มันเป็นเพียงเรื่องเล่าน่ากลัวเรื่องหนึ่ง ที่ถูกเล่าลือออกไปกันเป็นวงกว้างเท่านั้นเอง โดยในประเทศไทยนั้น ได้มีสำนักพิมพ์ข่าวระดับยักษ์ใหญ่ของไทย เข้าใจว่าเรื่องราวของเด็กตาดำนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าก็ไม่อาจจะทราบได้ เพราะทางเว็บไซต์สำนักข่าวนี้ได้เคยนำเสนอเรื่องราวการพบเด็กตาดำ ที่เคยถูกแต่งขึ้นมาในต่างประเทศ นำมาเสนอเป็นข่าวบนเว็บไซต์ว่ามีผู้พบเด็กตาดำขึ้นมา ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องราวของเด็กตาดำนั้นจะสามารถอยู่ในเว็บข่าวของสำนักข่าวนี้ได้ ซึ่งก็เป็นไปได้ว่ามันเกิดจากความผิดพลาดในข้อมูลข่าวสารอะไรบางอย่าง ที่ต่างประเทศได้นำเสนอกันอย่างมากมายในช่วงนั้น และนั่นก็กลายเป็นบ่อเกิดเรื่องเล่าของเด็กตาดำในประเทศไทยอีกหลายๆแห่ง โดยมิติที่หกเองก็เพิ่งทราบที่มาที่ไปของเรื่องราวนี้ก็ตอนที่เราได้ลงมือค้นหาเรื่องราวที่แท้จริงของเด็กตาดำเช่นกัน และเมื่อเรารู้เรื่องราวที่แท้จริงของเด็กตาดำกันแล้ว มิติที่หกก็อยากจะบอกว่า เวลาที่มีใคร นำเรื่องราวของเด็กตาดำมาเล่าสู่กันฟังในวงสนทนา ก็จงอย่าได้ไปทำอะไร ที่จะทำให้การเล่าเรื่องนั้นต้องหยุดชะงักลงไปจะดีกว่านะครับ เพราะว่าความจริงนั้น มันช่างไม่มีเสน่ห์ เอาเสียเลย แล้วพบกับรายการมิติที่ หก ศุกร์สยองขวัญ ที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวเบาๆพร้อมกับค้นหาที่มาให้ผู้ชมได้รับทราบกันทุกวันศุกร์สะดวกนะครับ และหลังจากจบรายการแล้ว อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัสดี